ค่ะแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารัก และรักลูกสาวคนเก่งคนนี้ สาวน้อยคนเก่ง ชานุมาน นอกจากสวยจากเก่งนะคะ ใจดีใจบุญสุนทาน เขาเรียกว่า สวยใจบุญนะคะ <laughs> ได้ทุกอย่างนะคะ สาวน้อยคนเก่ง สวยนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสดูสายตาดูแววตาดูแล้วมีความสุขค่ะแม่แม่ โอ้ยเห็นแล้วก็ชื่นใจนะ ดีใจกับคุณแม่คุณพ่อ ลูกสาวน่ารักนะคะ สวยแกร่งนะคะ ดีกรีไม่ธรรมดา สาวมหาลัยสารคาม ขอให้หนูประสบผลสำเร็จ ดังใจมุ่งมา่ปรารถนา ชื่นใจกับแม่เล็กมากเลย มีลูกสาวคนเก่ง ชื่นใจ กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับคุณยายด้วยนะคะอุ้ย สวยใจบุญ ออร่าเปล่งปลั่งนะคะ ดูไม่ว่าจะอยู่เวลาอยู่ปกตินะคะโอ้คุณย่าชอบมากเลยนะคะ อยู่กับคุณครูหมูตองนะคะ น่ารักนะคะแม่แม่ น่ารักมากๆแล้วคุณย่าก็ ชอบไปดูมากเลย แล้วมีหลายคลิปมากเลย เป็นคลิปย้อนหลังเนาะ เครดิตคุณครูหมูตองนะคะ เป็นภาพอะไรที่น่ารัก ใครจะคิดเนาะว่าเออเด็กตัวน้อยๆคนนี้นะคะ วันนี้เป็นขวัญใจแม่แม่พ่อพ่อ โอ้ยหลงรักไปหมดเลยจ้า ความน่ารักของลูกสาว ใจดี ใจบุญมีพร้อมทุกอย่าง อัธยาศัยดีทักทายพ่อพ่อแม่แม่โอ้ยแม่แม่เอ้ยนะคะ บางทีคุณย่าดูนะ ดูแล้วก็ดูอีกนะ <laughs> พูดพูดพูดอะไรเขาเรียกว่าพูดนัวหัวม่วนนะคะ ทักทายซื่อๆใสๆนะคะ แต่ว่า เวลาขึ้นเวทีแล้วโอ้ยนะคะ ซุปตาของเรา ออร่าเปล่งปลั่ง สามารถสะกดใจคนทั้งหมดได้อะจ้ะ มีนาเนาะไม่แปลกหรอกทำไมถึงมีคนรักมากมาย ขอให้ลูกสาวนะคะรวยๆปังๆ มีคนรักมากมาย อย่างนี้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะจ๊ะ ขอให้หนูเจริญรุ่งเรือง เรียนก็ให้ประสบผลสำเร็จนะคะ เขาเรียกว่าสุดยอดอะนักร้องนักเรียนนักดนตรีไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนรักครูบาอาจารย์นะคะ วันนี้นะคะ โรงเรียนชานุมานคงคิดถึงคุณครูหมูตองคนคิดถึงสาวน้อยคนนี้มากเลยนะคะแม่แม่ คุณย่าดูนะเขาทุกคนเลยนะคะเป็นที่รัก ของแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับยังไม่พอครูบาอาจารย์คนที่ได้พบได้เห็นนะคะ สวยใจบุญนะคะแม่แม่จ๋าเรามาฟังเสียงลูกสาวเนาะ
นะคะน้องก็มาหาเจ้าอาวาสก่อน
แม่เล็ก
สาธุค่ะ สาธุอาจารย์บอกว่าใครมาหาพระอาจารย์แล้วก็ดังเปรี้ยงป้างสาธุค่ะขอให้ดังเปรี้ยงเปรี้ยงปังปังเลยนะคะ
สาธุ
ก่อนน้องจะขึ้นงานนะคะน้องก็มาหาเจ้าอาวาสก่อน
ที่ไม่เคยดังแต่ดัง
สาธุค่ะ
อืม
สาธุอาจารย์บอกว่าใครมาหาพระอาจารย์แล้วก็ดังเปรี้ยงป้างสาธุค่ะขอให้ดังเปรี้ยงเปรี้ยงปังปังเลยนะคะ
สาธุสาธุด้วยค่ะแม่เล็ก สาธุด้วยค่ะ
ก่อนน้องจะขึ้นงานนะคะน้องก็มาหาเจ้าอาวาสก่อน
ที่ไม่เคยดังแต่ดัง
สาธุค่ะ สาธุอาจารย์บอกว่าใครมาหาพระอาจารย์แล้วก็ดังเปรี้ยงป้างสาธุค่ะขอให้ดังเปรี้ยงเปรี้ยงปังปังเลยนะคะ
นะคะ <coughs> พระอาจารย์บอกว่าใครไม่ดัง มาหาพระอาจารย์ดังทุกคนก็ขอลูกสาวดังปังๆเลยเด้อดังทะลุฟ้าดังไปทุกวันนี้ก็ดังอยู่แล้วนะคะแม่เล็กเอ้ยนะคะลูกสาวของเราลูกสาวน้อยคนเก่ง เสียงมหาเสน่ห์นะคะดีกรีไม่ธรรมดาสาวมหาลัยสารคามนะจ๊ะแม่แม่ เอฟ ซี น่ารักที่สุดเลย ขอลูกสาวรวยๆปังๆแค่วันนี้ลูกสาวทำให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้มีความสุขก็สุดยอดแล้วสุขใจเหลือเกินที่ได้ฟังเพลงหนูนะคะ ทำให้แม่แม่มีความสุขบุญกุศลก็ช่วยค้ำจุนให้ลูกสาวนะคะมีงานมากมายมีคนรักมากมาย รวยๆปังๆบุญของคุณพ่อคุณแม่บุญของคุณยายนะคะ สวยใจดีใจบุญ ข้างออกมาจากข้างในของหัวใจ ก็ ส่งเสริมให้บุญบารมีนะคะส่งเสริมให้ลูกสาว ทำยังไงคิดยังไงก็สมใจปรารถนาอยากได้เงินก็ได้เงินอยากได้ทองก็ได้ทอง อยากเรียนเก่งๆก็ต้องเรียนเก่งๆนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่เล็กนะคะขอบคุณคุณแม่ที่น่ารักลูกสาวที่น่ารักขอบคุณทีมลูกสาวน้องแอ้มชลธิชา สาวน้อยนะคะมหัศจรรย์ซุปตาของเรานะคะจงมีแต่ความสุขและความเจริญเดินทางไปไหนปลอดภัยทั้งไปและกลับคลิปนี้คุณย่าก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง ย่าจันหอมสตอรี่นะคะ ดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาเป็นกำลังใจให้กับคุณย่าจะกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งเพื่อแจ้งเตือน ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอลูกสาวรวยๆปังๆ เดินทางปลอดภัยเด้อสาวแกร่งของเรา